น้ำยำของพี่ฟางเนี่ยจะเป็นน้ำยำที่ตอบโจทย์กับคนไทยเลย ด้วยความที่รสชาติมันจัดจ้านมาก สามารถทำได้ทั้งส้มตำและยำในเวลาเดียวกันค่ะ พีคๆเลยประมาณ 20,000 บาทค่ะ ต่อวัน สวัสดีค่ะ ชื่อฟางนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ตำไทย by 108 ฟู้ดค่ะ ฟางทำร้านส้มตำอยู่บนหาดทรายแก้วค่ะ แล้วก็ขายออนไลน์ได้ค่ะทำมาประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ น้ำยำของเราจะมีทั้งหมด 5 แบบนะคะ แบบแรกเลยเนี่ยจะเป็นน้ำยำธรรมดาค่ะ แล้วก็แบบที่ 2 จะเป็นน้ำยำปลาร้าแบบที่ 3 เป็นน้ำยำที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ เป็นพริกแห้ง แล้วก็แบบที่ 4 เป็นน้ำยำที่ผสมพริกเผานะคะ แบบที่ 5 คือเป็นน้ำยำคีโตค่ะ น้ำยำปลาร้าคือน้ำยำที่มีความนัวค่ะ เพราะว่าปลาร้าเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน แล้วก็ตัวนี้จะใช้พริกแห้งคั่วนะคะ จะเป็นสูตรที่เผ็ดที่ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกระดับความเผ็ดได้ค่ะ เผ็ดมากค่ะถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเผ็ดออกหูอะค่ะ ส่วนน้ำยำคีโตเนี่ยจะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับลูกค้าที่รักสุขภาพมากๆค่ะ น้ำส้มตำจะมีน้ำส้มตำปลาร้าค่ะ น้ำส้มตำไทยค่ะตอบโจทย์ในเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบแล้วก็ง่ายต่อการทำอะค่ะ ซึ่งใครจะมาทำก็ได้ จริงๆแล้วเมนูทั้งหมดของพี่ฟางจะมีทั้งหมด 35 ตัวค่ะ ยำแซลมอนกุ้งสดไหลบัวค่ะ ยำกุ้งสดยำปูม้าค่ะ แล้วก็เป็นไหลบัวกุ้งสดไหลบัวแซลมอนไหลบัวปูม้าอย่างเงี้ยค่ะ ส้มตำปลาร้าหมูยอค่ะ ส้มตำปลาร้ากุ้งสดค่ะ ราคาเริ่มต้นที่จานละ60 บาทค่ะ เมนูยำกุ้งสดนะคะ เริ่มแรกนะคะ ใส่น้ำยำก่อนค่ะ 2 ช้อนนะคะ ใส่ผักเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวกุ้งลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ เมนูนี้เป็นตำเกาเหลาทะเลรวมดิบนะคะ อันนี้เป็นพริกค่ะ จากนั้นเราใส่น้ำยำนะคะ เป็นน้ำยำปลาร้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เพิ่มความหอมของมะนาวค่ะ มะละกอไม่เยอะค่ะใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ จะมีปูม้าค่ะ มีกุ้งสด มีหอยเชอรี่ มีหอยจงโดงค่ะ แล้วก็มีหอยแครงค่ะ รวมถึงมีสายบัวด้วยค่ะ ก็หอยนางรมค่ะ แฟรนไชส์ราคา 250,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้ามีพื้นที่อยู่แล้วนะคะ จะสร้างเป็นโครงสร้างให้ค่ะ สีของโครงสร้างนี้จะเป็นสีเหลืองดำค่ะมีอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็มีวัตถุดิบที่เริ่มขายครั้งแรกค่ะ แล้วก็มี training ให้ด้วยค่ะ สอนจนกว่าจะเป็นค่ะ คนที่ตำส้มตำไม่เป็นนะคะ ก็สามารถเปิดธุรกิจตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ให้นะคะ คือพร้อมสำหรับการขายแล้วอะค่ะ ค่ะสำหรับแพ็กเกจอื่นๆนะคะ ที่กำลังจัดทำอยู่นะคะ จะเป็นแพ็กเกจที่ราคาลดลงมาเป็น size mini นะคะ ที่สามารถขายได้ทั้งตลาดนัด สร้างเป็น kiosk ได้รวมถึงโมเดลนี้สามารถทำกับรถ food truck ได้นะคะ ยอดขายจริงๆใช้มะละกอวันละ 20 โล แค่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ พีคๆเลยประมาณ 20,000 บาทค่ะ ต่อวัน ถ้าเทียบกันแล้วนะคะ กับการที่เราจะตวงเองกับน้ำยำสำเร็จรูปที่เรามีนะคะ น้ำส้มตำน้ำยำที่เรามีเนี่ยกำไรเนี่ยจะได้ประมาณ 70% ของยอดขายเลยนะคะ สนใจติดต่อตำไทย by 108 ฟู้ดได้ค่ะ เพราะว่าเรามีทีมงานที่มีคุณภาพแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลค่ะ ทางเราสามารถมีผู้เชี่ยวชาญในการให้ข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือในการแก้ปัญหาทุกด้านค่ะสำหรับคนที่อยากมาชิมนะคะ จะเปิดร้านอยู่ที่บนหาดทรายแก้วสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจของอำเภอสัตหีบเลยค่ะ ร้านเราจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ สามารถมาเที่ยวแล้วก็มาชิมได้ค่ะ ถ้าหากสนใจแฟรนไชส์นะคะ ติดต่อได้ที่ Facebook นะคะ ชื่อเพจหาดทรายแก้วสัตหีบค่ะ ID Line นะคะ millet ค่ะ MILLETE นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 094-485-7558 ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ พบกันได้ค่ะในงาน Smart SME Expo 2021 ค่ะ อยู่ที่ฮ6นะคะ Impact เมืองทองธานีค่ะ อยู่ที่บูธ D97 นะคะ ในวันที่ 2-5 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะ จะมีโปรโมชั่นพิเศษแถมให้ค่ะ เป็นสลัดโล 108 พรีเมียมค่ะ เป็นสูตรเฉพาะตัวค่ะ ขอฝากแฟรนไชส์ตำไทย by 108 ฟู้ดไว้ได้นะคะ รับรองว่าคืนทุนไว ขายง่ายกำไรดีแน่นอนค่ะ
พบกับแฟรนไชส์ตำไทย by 108 Foods ได้ที่งาน Smart SME Expo 2021 ที่เดียวจบพบทางรวย วันที่ 2-5 ธันวาคม 2564 ฮ6 Impact เมืองทองธานี